ซื้อมาแล้วก็ผมขอใช้เลยแล้วกันนะครับ ลูกเตะซันจิที่ผมได้มาใหม่เมื่อกี้ ก็เดี๋ยวเปิด auto ให้มันฟาร์มไป โอ้โห นี่เห็นไหมแค่แป๊บเดียวเห็นไหมโอ้โห มันเลื่อนเลเวลขึ้นขนาด โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาโหลดตัว Hydrogen X ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วนะครับ พอเพื่อนๆโหลดเสร็จแล้วเนี่ย แล้วก็เข้าที่ไฟล์เราจัดเก็บ Hydrogen X ไว้เลยนะครับ อ่า ผมเก็บไว้ไหนวะ โอเค ผมเจอละ ก็ติดตั้ง Hydrogen X ตัวนี้ไปเลยนะครับ Hydrogen X ตัวนี้ก็คือเราเหมือน Roblox นั่นแหละครับ ติดตั้งเลยครับ แต่ตอนนี้ผมขอไม่ติดตั้งแล้วเพราะผมติดตั้งอะไรเสร็จไปเรียบร้อยละ พอเพื่อนติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เพื่อนๆเปิดเข้าแอปมาแล้วก็สมัครบัญชี Roblox อะไรของเพื่อนๆตามสบายเลยนะครับ <coughs> รอสักครู่ โอเคครับ อันนี้คือผมก็สมัครบัญชี Roblox ไว้แล้วนะ <coughs> แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ ผมขอโหลดหน้านี้ก่อน โอเค ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนกดเข้า map Blox Fruits เลยนะครับ พอกด เอ้ย เน็ตช้า พอกดเข้า map Blox Fruits ปุ๊บ เกม Blox Fruits กันแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่รูปจิ้มไปที่รูปน้ำบนนะ อันนี้คือมันยังไม่มี key นะครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อน โอเค แล้วก็ให้เพื่อนๆกดคำว่า get key นะครับ รอสักครู่หนึ่ง อันนี้คือมันน่าจะคัดลอกแล้วมั้ง ผมขอกดย้ำๆก่อน ยังไม่แน่ใจ โอเค ผมว่าน่าจะคัดลอกเสร็จเรียบร้อยละ โอเค เราขอ test ก่อน โอเค อันนี้ก็คัดลอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เราออกจากหน้านี้เลยครับ ไปเข้า Google แล้วก็วางลิงก์ที่เราเอามาเมื่อกี้นะครับ กดไป <coughs> แล้วก็ให้พิสูจน์ความเป็นมนุษย์นะครับ กดไปตรงข้างล่างเนี่ยครับ ฉันเป็นมนุษย์ข้างล่าง แล้วก็รอสักครู่นะครับ โอเค แล้วก็ให้เลือกตามภาพที่มันบอกนะ โอเค แล้วก็เลือกไป ผมก็กด แล้วกด get key ไปเลยครับ พอมาหน้านี้ครับ รอสักครู่ โอเค หน้านี้ครับ ให้เพื่อนๆลงมาเนาะ <coughs> ลงมาสักครู่หนึ่ง นี่จะเห็นคำว่าฟรีอันนี้ครับ เพื่อกดคำว่าฟรีไปเลยครับ แล้วก็รอสักครู่นะ อันนี้คือน่าจะไม่ใช่ละ โอเค กดคำว่าฟรีใหม่ โอเคครับ ไง อันนี้คือทำถูกต้องแล้วนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำวนลูปไปอย่างนี้สามรอบนะครับ ต้องทนทนทำหน่อยนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอทำก่อนเนาะ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนทำเสร็จแล้วนะครับ
Coming like a Hellcat.
โอเคนี่ก็ครั้งสุดท้ายละ ได้ไหม โอเคครับถ้าเพื่อนๆขึ้นอย่างนี้คือเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆกดคัดลอกไปเนาะข้างล่าง ตรงอามุมขวาบนนะครับนั่นแหละกดคัดลอกไปแล้วเพื่อนๆกดเข้า Roblox นะครับ แล้วเพื่อนวาง key ตัวนั้นไปเลยนะครับที่ Roblox อ่าสักครู่นะ วาง key ตัวนี้ไปเลยครับ โอเคแล้วก็กดให้มุม ขวาบนนะครับนี่ที่ผมอันนี้ให้ แล้วรอสักครู่นะ ให้มันเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับคือเพื่อนๆทำถูกต้องหมดทุกอย่างแล้วนะครับต่อไปนะครับเราจะมาหาหา key สคริปต์โปรนะครับ เพื่อให้มา run ใน Roblox นะรอสักครู่เดี๋ยวเราต้องมาหาสคริปต์กันอีกโอเครอแป๊บ โอเคครับสคริปต์ที่ผมเอามาต่อไปนี้ครับจากช่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ ก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาเพื่อนกดคัดลอกตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เข้าไป Roblox ของเราได้เลยแล้วก็กดจิ้มลูกน้ำทำเหมือนเดิมนะครับ แล้วกดรอมันสักครู่นะให้มันเด้งหน้าต่างเหมือนเมื่อกี้ขึ้นมา สักครู่ บางคนก็ช้าบางคนก็เร็วนะครับรอโอเคขึ้นหน้าต่างนี้มาเสร็จปุ๊บ ให้เรานะครับวาง key เมื่อกี้ที่เราเอามาเลยเนาะวางทับไปใน อันนี้เลยโอเคครับกดวางเสร็จปุ๊บให้เพื่อนกดคำ run ตัวนี้ครับ ตัวคล้ายรูป Play Store กดไปเลยนะครับให้มันขึ้นเด้งหน้านี้ขึ้นมา คืนเพื่อนทำถูกแล้วนะครับ แล้วก็เลือกอาวุธของเราไปเลือกที่จะฟาร์มผมขอเลือกเป็นดาบนะครับ แล้วกด auto farm ไปข้างบนครับสองตัวบนคือ auto farm เนาะ โอเคอย่างนี้คือมันจะ warp ไปที่ ที่เราจะฟาร์มให้นะครับมันจะ warp ไปอัตโนมัติเลย โอเคเห็นไหมครับอันนี้คือเราไม่ทำเลยนะมันฟาร์มให้อัตโนมัติเลย เราจะช่วยมันก็ได้ครับกดแบบนิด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 ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมกดอยู่ มันก็ตีเร็วขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับสักสักประมาณแบบนิดนึงอะ่ะ แต่ระบบมันก็ auto farm ให้เราอัตโนมัติเลย ในระบบนี่เอาจริงมีอีกหลายอย่างเลยนะครับแต่อย่างนี้คือสะดวกสบายที่สุดละ auto farm แล้วก็ ผม นะอยากจะแนะนำอีกอันนึงมากเลยคือระบบซื้อของนะครับนี่ครับ คือสคริปต์นั้นผมชอบมากคือมีซื้อของได้เลยนะ แบบซื้อพวก ท่าต่อยอะไรพวกนี้ได้เลย เนี่ยเห็นว่ามีหมดเลยดาก็ อะไรต่างๆเนี่ย อ่าสักครู่นะ โอเค โอเคต่อเลยโอเคแล้วผมจะ test ลองซื้อมั่วๆมาให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนใช้ได้บ้าง ผมขอ test ลองดู อ๋อนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ อ่ะอ่ะซื้อมาแล้วหนึ่งแสนห้าหมื่นเห็นไหม แล้วก็จากหมัดเรานะครับก็จะเปลี่ยนเป็น อ่าลูกเตะไฟของซันตินะโอเค ซื้อมาแล้วก็ผมขอฟาร์มใช้อันนั้นเลยนะครับ ที่ผมได้ใหม่ เราจะเปลี่ยนอัตโนมัติเลยนะครับ เห็นปะเนี่ยโอ้โหเลเวลขึ้นรัวๆเลยเห็นปะ เราแทบแม่งทำอะไรเลยสบายจัดเลยนะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปฟาร์มกันได้แบบ ชิลๆสบายๆได้เลยอะมันแบบ รัวมอนเร็วมากอะบอกเลย ไอตัวเนี้ย แล้วคือแบบโอ้โหเรานอนได้ นอนยาวได้เลยอะ หรือเราจะแบบลงดันก็ได้นะอันเนี้ยหรือเอาไป พี วี พี ก็ได้ นี่แล้วก็จะมีอ่าอัพ stamina ด้วยนะครับ stat แล้วก็จะมี health แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ บอก player ว่า player อยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็จะมีอ่าบางอันผมก็ยังไม่ได้ลองนะ แต่หลักๆ คือจะเป็น Devil Fruit นะครับ เมื่อกี้ที่ผมลองไป โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ see you again next time จุ๊บๆครับ